เฮ้ย โทรศัพท์ใครวะเนี่ย
โทรศัพท์กูสิเฮ้ย
เฮ้ย ที่กูของกูอ่ะ
ปล่อยไปก่อน
โอ้โหของใครวะเนี่ยแหมดูเกียร์ด้วย
ไม่รู้ของ อะไร
โนเกียสงสัยน่าจะเป็นเกียร์ออโต้ แหม โอ้โหจอสีซะด้วย ของใครวะเนี่ยเอากลับบ้านแม่งเลยดีกว่า
อ้าวขอโทษค่ะ คือว่า ของดิฉันเองค่ะ
อ้าว ของคุณเหรอครับ
ค่ะของดิฉันเองค่ะ
เอาไปกันของคุณเหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะพี่เผอิญว่าคุณปู่น่ะเขาวางไว้หน้าบ้านนะคะ
อ๋อ
เผอิญว่าสงสัยลมจะแรงลมพัดมาอยู่ตรงนี้
อ๋อ ลมฝนมันพัดแรงเลยพัดโทรศัพท์มาวางไว้นี่เลย
ค่ะค่ะมันคงจะร่วงมาอยู่ตรงนี้ละค่ะ
ดีนะครับที่คุณมาเจอคนอย่างผมถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยคงจะเอาของคุณไปแล้ว
คุณช่างดีมาก
ถ้างั้น ผมไม่เอาแล้วครับผมคืนให้
เอาขอบคุณจริงๆนะ
มึงไปให้เขาทำไม
เฮ้ยเดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวพี่
เป็นไง
เดี๋ยวก่อน
กูจะบอกให้
เอาของเขาได้ยังไง
ฟังกูดิฟัง
เอาไปคืนเขายังไง
พอได้ของแล้วรีบไปเลยครับ
การที่จีบผู้หญิงเนี่ยเราต้องชวนคุยนู่นชวนคุยนี่ไปก่อนพอรู้จักสนิทสนมก็ดีแล้วเนี่ยเราก็ไปคุยกับเขาอีกทีนึง โทรศัพท์กูไปแล้วไอ้เต๋า มึงอยากได้คืนไหม
ยังไง ไปอีกแล้วน่ะ
ตามกูมาเลยรับรองพูดไม่เกิน3 คำ